1 2 3 สวัสดีครับท่านผู้ดูทั้งหลาย วันนี้ผมจะมารีวิวสิ่งสิ่งหนึ่ง ที่ผมได้มาด้วยความยากลำบากนะครับ กว่าผมจะได้มาผมต้องวิดพื้น ต้องดึงข้อต้องซิทอัพเป็นร้อยๆครั้งนะครับในวันหนึ่ง เพราะว่าผมจะต้องเป็นผู้ถูกเลือกให้ได้นะครับ แต่อันนี้ผมซื้อมานะครับ โอเคครับเราได้แกะมันออกมาจากกล่องแล้วนะครับ อันนี้เป็นรุ่น 50 ปีนะครับ 50 ปีคาเมนไรเดอร์นะครับ ไม่ใช่ 50 ปีคาบุโตะ โอเคครับ มาเริ่มแกะกันเลยครับ โอ้ว้าว นี้เป็นด้วงนะครับ เฟี้ยวมาก สวยมาก รุ่นนี้มี clock up ด้วยนะครับ หรือการเร่งเวลานั่นเองนะครับ ผมชอบไฟอย่างนี้นะ แต่มันไม่ใช่ไฟมันเป็นสติกเกอร์นะครับ มันเหมือนเปิดไฟอยู่ตลอดเวลาครับ ผมชอบดี จริงๆผมไม่มีตังค์ซื้อ DX นั่นแหละ โอเค เอาทิ้งไป ทิ้งไป ทิ้งไป แล้วแต่ของสำคัญนะครับ ก็ดึงอันนี้ออกมาครับ เป็นที่คั่นฐาน มีฐานให้แล้วใช่ไหม เช่นนี้ เดี๋ยวนะ คู่มือไม่มีหรือ มันไม่มีคู่มือนะครับ อันนี้ผมซื้อมือหนึ่งมานะ มันคงจะไม่โดนจิกหรอกใช่ไหม สวิตช์อยู่ไหน โอเคครับ เรามาเล่นเกมหาสวิตช์เปิดปิดกันเถอะครับ โอ้ มันไม่ต้องใช้สวิตช์นะครับ มันเป็นน่าจะเป็นฐานกระดุม เดี๋ยวผมแกะมาให้ดูนะครับ ใช้อะไรแหลมๆจิ้มเข้าไปนะครับ ผมใช้หวี ไม่รู้จะบอกทำไม แต่ก็บอกไว้ก่อน เผื่อคนจะใช้ตาม อันนี้เป็นฐานกระดุม2ก้อนนะครับ อันนี้มันมี รอยน็อตนะครับ แต่ไม่เป็นไรผมไม่ซีเรียส อันนี้เป็นฐานของมันผมจะเอามาใส่นะครับแต่ขอเรียกมันมาก่อนนะครับ มันไม่ยอมให้ผม ผมไม่ใช่ผู้ที่ถูกเลือกแล้วนี่ Kabuto Zecter มานี่เร็วมานี่มา มานี่ มิวมิวมิว มิวมิว ได้มาแล้ว ผมจะทำการแปลงร่างตอนนี้เลย ก็เอาไอ้ร่องตรงนี้ครับ ให้มันโดนร่องตรงนี้ ทั้งสองอัน โอเค เราได้แปลงร่างเป็นร่างแรกแล้วนะครับ ร่างแรกมันจะไม่มีอะไรมากครับมีแต่เกาะ แล้วก็คอกอัพไม่ได้ เฮ้ยคอกอัพได้เฉยเลย พอเสื่อมเสียออกก่อน เฮ้ยต้องเอาอย่างนี้ โอเคเอาใหม่ โอเคร่างแรกจะคอกอัพไม่ได้นะครับ เราใช้นิ้วดันมาตรงนี้ แล้วก็กดลงไป Pass of Change Beetle นะครับ กลายเป็นร่างสองแล้วเกาะกระเด็นออกมา อ๋อปุ่มมันอยู่ตรงนี้นะครับไอ้ตรงเนี้ยถ้าเราดันมาสุดมันจะโดนตรงนี้ทำให้มันทำงานนะครับ เท่ดีเท่ดี ดูง่ายๆดีนะครับไม่รู้ DX เป็นหรือเปล่านะผมไม่มีนะ โอเค เขามันจะหลุดไหมเนี่ย ก็ถ้าแรงก็หลุดนะครับ ถ้าคุณไม่กระโดดเตะท่าไมกี้มันคงไม่หลุดหรอกมั้งครับโอเค งั้นเรามา Rider Kick กันนะครับ โดยการกด 1 2 3เอาดันมานี่ ดันกลับมา โอ้เสียงยาวมากครับเป็น Legend ที่ดีสุดๆไปเลยโอเคครับผมจะมาสอนวิธีการต่อสายคาบูโตะนะครับ มันเป็นอย่างนี้ทุกคนอาจจะยังไม่เคยเล่นนะครับ อาจจะยังไม่เคยใส่สายแบบนี้นะครับ ผมจะมาสอนวิธีใส่สายนะครับก็คือ เอาสายข้างขวามาก็คือ R แล้วหัวอันนี้ ข้างขวามันจะไม่มีอะไรตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้จะไม่มีอะไร มาใส่ตรงนี้ ปึ๊บนี่โอ้ เข้าโตะหล่น ช่างมันเถอะเดี๋ยวมันก็บินกลับมา แล้วก็ข้างซ้ายนะครับมันจะเป็นอย่างนี้ นี่เป็นตัว L left มันจะใส่อย่างนี้ไม่ได้นะครับเราต้องใส่อีกด้านหนึ่ง ชึบ นี่ก็จะได้อย่างนี้ จริงๆเราควรใส่ข้างซ้ายก่อนนะเนี่ยมันบังกันอย่างนี้แต่ไม่เป็นไรมันยืดออกได้ โอเค ก็มาประกบกัน กดลงไป นี่กดลงไปได้แล้วครับมันก็จะติดอย่างนี้โอเค ใส่เข้าไปในนี้ ใส่เข้าไปในนี้ ก็ปิดได้เลยครับ ก็ล็อก ได้แล้วครับ โอเคแล้วก็ใส่แล้วก็พร้อมที่จะแปลงร่างครับ แล้วก็รับชุบ คุณย่าเคยบอกเอาไว้ โอเคแล้วก็มาใส่เลยนะครับ ชุบ เขา โอเค cock up จริงๆ cock up มันต้องมีปุ่มตรงนี้นะครับเอาไว้ตบตึกครกกับ โดนนิดเดียวก็ขึ้นเสียงเลย เอาใหม่ clock up ไรเดอร์คิก เดี๋ยวผมจะลองเอาปุ่ม Cock Up ของ DX มาใส่นะครับมาดูกันว่าจะใส่ได้หรือเปล่า โอเคครับท่านผู้ดูผมมาแล้วผมเอาปุ่ม Clock Up มา2ปุ่มเลยแล้วก็ล็อกหลัง ของ DX แล้วก็เป็นสายของ DX ที่เอาไว้ต่อครับ ใส่ไม่ได้อยู่แล้ว นะ ก็อย่างที่เห็นผมเอามาให้ไปดูเฉยๆนะครับว่ามันใส่ไม่ได้ นี่ โอเค เดี๋ยวตัดภาพไปตอนใส่ปุ่มนี้เสร็จนะครับ โอเคครับผมได้ทำการใส่เรียบร้อยแล้วนี่คือปุ่ม Cock Up นะครับกดอะไรไม่ได้นะครับไม่มีเสียงเป็นพลาสติกไม่ใช่พลาสติกดิ เป็นอะไรสักอย่างนะผมไม่รู้อ่ะมันออกยางๆนิดนึงแต่ก็พลาสติกแหละ นี่เป็นล็อกหลังคาบุโตะ ก็ปุ่ม Cock Up อีกอันหนึ่งนะครับ โอเค นี่ ก็ใส่เข้าไป โอเค ถ้าจะ clock up ในซีรีส์กดตรงนี้นะครับ ตุบ มันจะขึ้น clock up แบบนี้ โอเค มันคือการเร่งเวลานะครับ เราจะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงนะครับ เวิร์มร่าง2เนี่ย มันจะ clock up ได้เหมือนกับเรานะครับ ถ้าเป็นร่างธรรมดานี่ตามไม่ทันนะครับ ต้องเป็นร่าง2โอเค เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูนะครับ ใส่เล่นให้ดู
Henshin. Cast off. Change Beetle. Clock up. 1, 2, 3.
โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ Kabuto Zecter นะครับ ก็มีรีวิวแค่นี้นะครับ ไม่มีสาระอะไรมาก ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ เจอกัน